เจ้า ของกิ๋นวันนี้ส้าบ่าแต๋งใส่น้ำปู๋เจ้า อันนี้เฮาก็จะเก็บพริกแด้ก่อนเจ้า เก็บพริกแด้ไปใส่ส้าบ่าแต๋ง ก็ได้อยู่ประมาณ 10 กว่าเม็ดเจ้า ถ้าใผมักเผ็ดก็ใส่นักกว่านี้แหมหน้อยก็ได้เจ้า ถ้าใผดังไฟนี่จะเอาไปจี่กับไฟก็ได้เจ้า แล้วเฮาก็ใส่หอมขาวตวยเจ้า หอมขาวสด อันนี้ก็เป๋นบ่าแต๋งเจ้า เฮาส้าแก่นเดียวเจ้า มันเป๋นบ่าแต๋งแก่นใหญ่เจ้า ปาดหัวแล้วเฮาก็ผ่าโขก ถ้าเม็ดในมันหนุ่มเฮาก็ขูดเอาเลยเจ้า แต่แก่นนี้เม็ดในมันจะแก่ไปหน้อย ก็เลยเคาะขว้างเหียหน้อยนึ่งเจ้า แล้วเฮาก็เอาจ๊อนเนี่ยเจ้า ขูด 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 มันก็จะได้แบบบางๆ เจ้า บ่าแต๋งแก่นเดียวก็ได้จะนักละเจ้า อี้ปอละ ต่อไปเฮาจะตำน้ำพริกเจ้า ใส่เกลือ แล้วก็หอมขาว แล้วก็พริกตี้เฮาคั่วตะกี้ ง่ายๆ เจ้า วันนี้ใส่หอมขาว พริกจี่ แล้วก็เกลือเต้าอั้นนะเจ้า แล้วก็มีน้ำปู๋แหมกำเจ้า บางคนเปิ้นก็ใส่แคบหมู อันนี้เฮาจะเยียะแบบสมัยบ่าก่อนเจ้า ส้าแบบง่ายๆ แล้วเฮาก็ขวดพริกตี้เฮาตำตะกี้ใส่ลงไปเจ้า แล้วเฮาก็ใส่ผงชูรสเหียหน้อยเจ้า แล้วก็อันนี้ก็คือน้ำปู๋เจ้า แล้วก็ขวดน้ำปู๋ลงไปเลย แล้วก็เอาจ๊อนหนีดๆๆ น้ำปู๋เจ้า แล้วก็คนตวยกั๋นเลย วันนี้หอมด่วนหมดเจ้า เฮาใส่กะกำก้อ ใส่กำก้อก็หอมดีเจ้า เจ้า ส้าบ่าแต๋งนี่กิ๋นกับข้าวนึ่งเจ้า ลำขนาด ใผจะซื้อแคบหมูมาแอมตวยก็ได้เจ้า เจ้า ส้าบ่าแต๋งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เหมาะขนาดเลยเจ้า หอมก้อมก่อ หอมน้ำปู๋เจ้า